สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับเอื้อก้อยอ้ายอ้ำคือเก่าจ้ะ หาเลาะตลาดหาซื้อพวกหมอกพวกหมู ลิ้นหมูเนาะจ้ะ แต่ว่าก็มาพ้อปลาพวกกุ้งเนาะจ้ะ ลิ้นหมูก็หาซื้อยาก สุดท้ายเราก็ได้ร้านนี้เนาะจ้ะ หาเลาะเบิ่งลิ้นหมูเพื่อสิได้เนาะจ้ะพี่น้อง ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะ พ่อครัวเพิ่นกำลังคั่วเลยจ้ะ ขูดเกล็ดพวกหยังเนาะ มีพวกอาหารหอกอาหารทะเล กุ้งหมึกปูปลา มีครบสูตรเด้อจ้ะ ทางนี้ก็ย่างมาเลาะเบิ่งกุ้งต่อเนาะจ้ะ ย่างผ่านพวกไก่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผลหมากรากไม้ก็ถูกถูกอยู่แถวประตูน้ำน่ะแพงพี่น้องเอ้ย หน่วยเดียวก็ยี่สิบห้าบาทแล้ว ตอนนี้เราก็ย่างมาทางริมคลองต่อ ขึ้นรถเรียบร้อยจ้ะ ไปเที่ยวเทียนทะเลซอยห้า เราก็นั่งรถมาแต่วงเวียนใหญ่เนาะจ้ะ ไปลงเทียนทะเลซอยห้า ค่ารถก็สิประมาณร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบกว่าเนาะจ้ะ ประมาณนี้ เราก็ฮอดเรียบร้อยแล้วหม้องน้าอีทอยู่ ซอยทางเข้าตะกี้ก็เข้าอีกทางหนึ่ง ตอนนี้เรามาเข้าทางนี้เนาะจ้ะ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลว่าซั้น อ้ายอ้ำว่าฮอดแล้วฮอดแล้วมาไวไวเพิ่นว่า เอื้อก้อยเพิ่นก็ว่ามาไวไว ปอ อั่น พี่น้องเพิ่นก็นั่งท่าจ้ะ พวกอ้ายฝ้าย อ้ายจ๊าบ น้าเชน น้าอีทจ้ะ เพิ่นกำลังท่าเราอยู่ ดังไฟต่อเลยเพิ่นว่า เพื่อพอสิได้ย่างหมูกินหิวข้าวแรงเพิ่นว่า เราก็ดังไฟเรียบร้อย โอ้ย ออนซอนแต่ถ่านเขาเจ้าก้อนงามงามใส่ลงไปแล้วแดงจึ่งครึ่งอยู่จ้ะ บ่แตกพอเม็ดเลย เขาเจ้าก็ว่าเอาขี้เถ้าลงใส่เลย เอาขี้เถ้าลงให้เพื่อบ่ให้ไฟเรามอดไวเพิ่นว่า เราก็มาหาเบิ่งตับไส้พวกลิ้นหมูเนาะจ้ะ สิพากันหั่นพวกไส้มันยาวโพดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเอามาให้เป็นห่วงเลย เราก็มาหาหั่นหั่นเลยจ้ะ พร้อมสิหมักรวมกันเลย อันนี้คือลิ้นหมูเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ซื้อมาสามอัน ตกอันอยู่ประมาณแปดสิบบาทเนาะจ้ะ สิบบาทนี่แหละ สามอันก็สองร้อยกว่าบาท หมักรวมกันเลยพวกตับพวกหยังใส่ลงไปเลยพวกกะนอกกะนอ ไอ้อ้ำมันก็ว่าใส่ลงไปหลายหลายโลดเพิ่นว่า แป้งนอกแป้งนัว เกลือเนาะจ้ะ พวกน้ำมันหอยลงไปเพื่อให้มันมีความนัวเนาะจ้ะ สิดๆลงไปเลยเพิ่นว่า เกลือโรย มาหมักหมักใส่กันเนาะ เราก็คนคนคนให้มันเข้ากันเลยนะจ้ะ จ้ะ พวกตับพวกลิ้นพวกไส้ พวกเครื่องนอกเครื่องในเราหมักรวมเลยจ้ะ หลังจากนั้นทางนี้ก็อดบ่ไหวเนาะจ้ะ หิวข้าวแรงเราก็มานั่งจ้ำกิน อันนี้ก็คือหมกกบเนาะพี่น้อง หมกกบฝากมาแต่บ้านมื้อนี้แซ่บแซ่บบ่เคยกินเหิงแล้วเดะ ตั้งแต่ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้กินหมกกบมาได้กินนี่แซ่บแรง ทางนี้ก็หลังจากที่แบบกินข้าวเรียบร้อยมาหาเอาไส้มาย่างเนาะจ้ะ เราเตรียมขึ้นย่างเนาะจ้ะ เตาเราก็อันน้อยน้อยเนาะจ้ะ สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนตะแกรงใหม่เนาะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ย่างได้คือเก่าสีสันน่ากิน เป็นที่เหลืองอ่อมอ้อยมาหาตำน้ำพริกต่อเลยจ้ะ บักพริกจินดาก็ใส่หลายหลาย แป้งนัวก็เบิดแล้วก็ใส่ลงไปอีกเลย แซ่บน้อยแซ่บหลายใส่ลงไปเลย พวกน้ำปอกน้ำปลามะนอกมะนาว บีบลงไปส้มแขวแรงพี่น้องใส่ผักลงไปเลยผักชีเราล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ หยวกหยวกหยวกเลยเพื่อเตรียมใส่ถ้วยนะจ้ะ เราก็มาเลาะหาเฮ็ดอันนี้เนาะ ล้างผักไว้นะจ้ะ เพี้ย ผักก็กำละสิบบาทแพงอยู่เดะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบ่ค่อยได้กินมาพี้ได้เก็บผัก เฮาก็พามาเบิ่งไส้หมูย่างเฮาเลยจ้ะตอนนี้ก็กำลังเหลืองอ้อยๆพร้อมสิหั่นเลยจ้ะพี่น้องเฮาก็มาหั่นหั่นไว้เสิร์ฟใส่จานเลยจ้ะตักใส่จาน แล้วก็ให้เขาเจ้าจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะมาจิ้มน้ำจิ้มกันเลยพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บน้ำลายไหล เฮาก็มาล้างกุ้งพร้อมสิย่างเนาะจ้ะพี่น้องกุ้งก็กุ้ง ก็มีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องสดๆอยู่ได้นี่ ย่างเรียบร้อยสีสันน่ากินแฮงพี่น้องเฮาก็มารีวิวฟาร์มมาแกะเนาะเปลือกกุ้งเฮามันในหัวนี่หลายหลายแต่พี่น้องไปกินก่อนเด้อ หลังจากกินกุ้งเรียบร้อยเฮาก็พามาเบิ่งเขาเจ้าล้างหอยนะจ๊ะข้อยขอเบิ่งแหน่เด้อสะอ่อนซ้อนเด้พี่น้อง ลวกเลยพี่น้องคนคนคนน้ำร้อนแห้งๆนั่นจะเทลงไปเลยนี่ตักใส่จานแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะเลือดหอยแครงนี่พี่น้องเอ้ยสดแห้งบ่ค่อยได้กินหอยแครงสดได้หากินยากแล้วจ้ะเนี่ยเลือดมันน่ะส่ำนี้พอดีกินเลยจ้ะจิ้มน้ำจิ้มมาต่อกันด้วยเมนูที่เด็ดของมื้อนี้เลยพี่น้องอีหยังฮู้บ่สิออมน่องงัวเพิ่นว่าเขาเจ้าสิออมน่องงัวให้กินหั่นผักเตรียมลงไปเลยเฮาก็บ่ค่อยได้กินนะจ๊ะ ใส่ผักหอมผักกาดน้ำปอกน้ำปลาลงไปปิดให้มันพดนะจ๊ะเฮาก็มาหั่นหั่นหั่นน่องงัว อันนี้มันเป็นของฝากจากบ้านนะจ๊ะของฝากจากทางบ้านเด้เพิ่นว่า น่องงัวนี่โอ้ยหากินยากเด้จ้ะพี่น้องเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นเทลงไปเลยน้ำพดเดือดๆแล้วเทลงไปหลังจากที่เราหั่นแล้วอันนี้เพิ่นก็บ่ให้คนนะจ๊ะเพราะว่าคนแล้วย้านมันคาวนะจริงๆเราก็ต้มมาแล้วนะจ๊ะ ปิดฝาไว้นะจ๊ะเพื่อพดเนี่ยนะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสีสันน่ากินแฮงพี่น้องหอมหวยหวยมันสิมีสองแบบนะจ๊ะ พาพี่น้องมาต่อเมนูต่อเลยจ้ะเมนูผัดเผ็ดกวางพี่น้องเอ้ยอันนี้แฮ่งเป็นตาแซ่บตักขึ้นมานี่ เนื้อนี่คักขนาดเลยพี่น้องข้อยก็บ่ค่อยเคยกินหาก็สิได้กินครั้งแรกหลังจากพากันกินแล้วเรียบร้อยก็พากันนั่งเล่นเนาะจ้ะเออก้อยก็ว่าอ้าฝ้ายอะฝ้ายก็ว่าอิ่มแล้วว่าทางนี้ก็ว่าก้อยก็สิไปหาเลาะเบิ่งไก่กับไอ้ฝ้ายจ้ะเฮาก็ถามว่าไปบ่ไปทางนี้บ่เพิ่นว่าเดี๋ยวไปทางนี้อันนี้ไก่คืออั่นน้าอีเตรียมให้เรียบร้อยนะจ๊ะนี่พวกไก่ตีเอามาเลี้ยงอยู่บ้านเฮาก็ย่างเข้าไปตามทางนี้เลยจ้ะที่จริงเขาเจ้าก็เฮ็ดงานเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่างเพิ่นก็เลยขอเลี้ยงไก่เฮาก็ขอขอเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะอันนี้ไก่ก็มีแต่ไก่ตีตัวงามพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนคักคอกเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอกเนาะจ้ะ มันก็เป็นคอกน้อยๆอยู่อยู่หลังอั่นห้องเช่าแหละแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ว่างเพิ่นก็เลี้ยงไก่หลายหลายเด้อจ้ะสองร้อย สามร้อยตัวพู้นล่ะข้อยว่าเนี่ยตัวนี้ก็มีแต่ไก่ตีเนาะมีตัวงามๆเฮาก็มาหาเลือกเบิ่งว่าสิเอาตัวใดมากินเนาะขอลาเอาไปกินตัวหนึ่งว่าซั่น ไก่ตีเนี่ยตัวนี้ก็เก่งแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นโดดขึ้นเพิ่นบ่ได้ย้านคนเดะเนี่ยแต่ว่าแถวนี้มันก็สิอยู่ใกล้ริมหนองเนาะจ้ะ มันก็พวกมียุงมีงูหลายเฮาก็มาลักจอบเบิ่งไข่ไก่เลยเนาะเพิ่นก็ไข่ไว้แถวนี้เลยหลังจากนั้นก็พากันออกมาเลยจ้ะพากันหิ้วได้คนละกล่องนะจ้ะ ไปส่งน้องเพิ่นเมือบ้าน ทางเฮาก็มานำพวกเอื้อก้อยนะจ๊ะ เป็นส่งน้องเมือบ้านนะจ๊ะเพราะว่ามันสิขึ้นรถตู้แล้วรถตู้ก็มาจอดท่าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เบิ่งที่จริงอะมีคนกลับแค่คนเดียวนะจ๊ะแต่จ่าพุ่นเสื้อสีแดงของคอเด้อจ้ะพี่น้องนี่ไอ้อ่ำก็ว่านี่เอาเอายัดลงรวมกันเลยว่าขึ้นรถเมื่อเลยเฮาก็ย่างมาเลาะเบิ่งบักหมี่แล้วอ่อนซ้อนก็บักหมี่จ้ะพี่น้อง บักหมี่กกน้อยๆหนึ่งก็คือหมากโดกโดกเขาว่าเป็นตาลักเมื่อไปบ่ว่าเว้าหยอกเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่งามๆคักสะออนคัก แล้วก็ว่าโอ้ แนวแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำบายดี